กันในการแข่งขันในรุ่นนี้ครับถ้าเป็นโครงรถสูตรแต่ส่วนมากเป็น เค อาร์ กับโซนิกโนวันเนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับ
เอาละครับแล้วก็ประมาทไม่ได้นะครับหมายเลขเจ็ดสิบแปดทศพลสมบูรณ์หมายเลขสองเจ็ดเป็นเพชรยุทธกิจหมายเลขหนึ่งนรุณเอ็มดีแปดสิบแปดเผาเด่นแสงเพียรเจ็ดสิบเอ็ดสารพระพงศ์กับพระพงศ์สมสวัสดิ์
มาแล้ว มาแล้วพี่ตู่มาแล้ว
เก้าสิบสามพาวงศ์สมสวัสดิ์ขึ้นไปนำแล้วตอนนี้พานุพงศ์สมสวัสดิ์จากประเทศมอเตอร์ขึ้นไปนำแล้วตามด้วยวัฒนกัลยาเอาแล้วขึ้นมาแล้วตามมาด้วย
วัฒนกัลยา
ใครครับที่สามที่สามเป็น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นสารโซ่พูนเอาแล้วนี่คือสามคนที่อยู่หัวแถวขึ้นไปแล้วตอนนี้พาวงศ์สมสวัสดิ์ขึ้นไปนำแล้วตอนนี้เอาแล้ววัฒนาหมายเลขที่สองไล่กันไปวัฒนาไล่กันไปตามมาด้วยเปลี่ยนตำแหน่งมาเป็นเอาแล้วเป็นหมายเลขอะไรครับขึ้นมาแล้วน่าจะเป็นเพชรเพชรยุทธกิจหรือเปล่ายังเห็นอ้อน่าจะเป็นทศพลจมูเอาแล้วตอนนี้ทศพลจมูขึ้นมาเป็นที่สามแล้วตอนนี้นี่คือสามตัวเต็งที่เรากาหัวไว้ขึ้นมาแล้วก็ผานวงศ์สมบัติขึ้นไปนำวัฒนกัญญาไล่เข้ามาตอนนี้ไล่เข้ามาแล้วเอาแล้ววัฒนกัญญาไล่เปลี่ยนเข้ามาไล่เปลี่ยนเข้ามาเปลี่ยนยาวเปลี่ยนยาวเข้ามาแล้วตอนนี้เปลี่ยนยาวเข้ามาแล้วเอาแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนลึกเปิดนอกเปิดนอกเอาแล้ว
โอ้ เอาแล้วตอนนี้ อากับโซนิกแล้วดูว่าสองเวลากับสูงแล้วครับเอากันนอก เอาดูดูจะสอบกันก่อนครับนี่รอบแรกของการแข่งขันซุปเปอร์คัพโอเพ
เอาแล้วข้างหลังนะครับมีทศพลทรงมือเจ็ดสิบแปดเอาแล้วสารพระภูมิเบียดเข้ามาเบียดเข้ามาแล้วข้างหลังยังมีหมายเลขสิบหมายเลขสิบแต่อัศรายุไก่สันเทียจากขอตัวจนแล้วตามด้วยเจ้ากำซุปเปอร์กำดอกขึ้นมาเอาแล้วสวยสนุกแล้ว กลุ่มหลังกลุ่มหลังโอ้โหเบียดเบียดกลุ่มหลังครับจากการดูกลุ่มหลังครับกลุ่มหน้าตอนนี้ผ่านวงขึ้นนำอยู่ตามด้วยหมายเลขยี่สิบสองยี่สิบสองวัฒนกัญญาแล้วตามด้วยทศพลทรงมือหมายเลขเจ็ดสิบแปดเอาแล้ว
จะหนีรอดหรือเปล่าครับพานุพงศ์สมสวัสดิ์ไอ้เจ้าจดเจ้าจางจากทีมงานโน่นจากสวัสดิ์สกลนครไอ้เนื้อโคโพนยางคำแล้วโอ้โหเอาแล้วเฮียเถืองประเทือง monster
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วอยู่ไม่ติดแล้วตอนนี้การติดตามพันวงตำรวจเอาแล้วจะลงไปหรือเปล่าจะลงไปหรือเปล่าเอาแล้วยังไม่ลง
เอาแล้วเฮียเทืองเฮียเทืองมาเจอไอ้ช่างเนตรประเทศไทยหน่อยแล้ว เอาแล้ว
ยังไปได้สวยท่าเหนียวท่าเหนียวดีแล้วเกมเป็นแบบนี้จับดีพานุพงศ์สมบัติแน่นอน
เอาแล้วแล้วเริ่มเปลี่ยนแล้วเจ็ดสิบแปดขึ้นมาอยู่อันดับที่สามแล้วทศพลทรงดู ที เอ็น โฟร์ บีบอยระยอง
เอาแล้วตอนนี้นักทุนเอ็มดีขึ้นต้นตะวันตะวันไปแล้วตอนนี้นักทุนเอ็มดีเดี๋ยวเราจะไปจุ๊บแป
วันนี้ ขี่ เค แอล เอส จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า
เอาแล้ว
ก็ยังที่ไว้ในมือยังไม่ทิ้งเลยเดี๋ยวดูก่อนดีกว่าว่าจะได้ของอยู่
อ่ะ โอ้โหแล้วทศพลล้มลงไปทศพลล้มลงไปแล้วตอนนี้ทศพลล้มไปเจ้ากลุ่มอภิวัฒน์จันฉายขึ้นมาเปลี่ยนกับหมายเลขหนึ่งตอนนี้ขึ้นมาเกาะอยู่กับหมายเลขหนึ่งแล้วตอนนี้
หรือ เอาแล้วที่หนึ่งกับที่สองยังไล่บี้กันเหมือนเดิมครับทีมงานประเทืองมอเตอร์กับช่างเนตรประเทศไทยละ เออมาดูที่อันดับที่สาม
อภิวัฒน์จันฉายมาที่หนึ่งกันเป็นเพชรยุทธกิจเอาแล้วเป็นเพชรยุทธกิจเปลี่ยนกับหมายเลขสิบเอ็ดยุทธกิจสันเทียและสหรัฐก็หมุนต่อไปนี่ข้างหลังนี่แปดเจ็ดสิบแปดครับทุกคนตรงอยู่
โอ้โหที่หนึ่งที่สองก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมสำหรับซุปเปอร์กึ่งนี่เป็นเจ้าของน้ำยาซุปเปอร์กึ่งขายดีที่สุดในประเทศไทยด้วยโอ้โห
เอาละครับกล้องเราจับไปที่หมายเลขเก้าสิบสามพันวงศ์สมสวัสดิ์แล้วก็หมายเลขยี่สิบสองวัฒนากัลยาตอนนี้เปลี่ยนกันไปแล้วจะรอแล้วรอจอรอกันไปที่วัฒนารอจอรอกันไปที่เอาแล้วผานุพงศ์ผานุพงศ์ทำไงผานุพงศ์ทำไงผานุพงศ์ทำไงปิดอยู่หรือเปล่าปิดอยู่หรือเปล่าเอาแล้ววัฒนาขึ้นมาเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วขึ้นเอาแล้วตีคู่แล้วนอนตีคู่แล้ว
เอาแล้วเดี๋ยวคู่แสงขึ้นไปแล้วแล้วจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าไม่แน่เพราะไอ้นี่นอกด้วย
ได้ไหน ได้ไหนเนี่ย
โอ้ยไอ้ช่างนี่ประเทศไทยไม่ใช่ธรรมดาเว้ยมาเจอช่างประเทืองมอเตอร์อยู่ไม่ได้แล้วนะจะวุฒิเกียรตินี่ไอ้กึ่งหนีแล้วไอ้กึ่งหรือไอ้เมฆแล้วหนีเป็นเพชรกิจพีเอสผู้ระยอนค่ายเดียวกันค่ายเดียวกัน
เอาแล้วผานุพงศ์ผานุพงศ์กลับไปที่จะเปลี่ยนกลับไปที่กลับไปที่มอเตอร์เอาจะขึ้นได้หรือเปล่าวัฒนาเปิดนอกไปผาพงศ์ได้ในแล้วเสียบตามเข้าไปผาพงศ์ตามเข้าไปที่จะเอาขึ้นจะเอาขึ้นจะเอาขึ้นได้หรือเปล่าผาพงศ์เปลี่ยนเข้าไปเปลี่ยนเข้าไปแตะเปลี่ยนเข้าไปแตะเอาจ่อเข้าไปจ่อไปที่เปลี่ยนจ่อจ่อจ่อไปรอจ่อรอจ่อเข้าไปรอจ่อเข้าไป
หนีได้แย่หนีกันไปแล้วอยู่ไม่ได้บางคนถนัดลูกได้บางคนถนัดเนินบางคนถนัดโค้งซ้ายบางคนถนัดโค้งขวาไม่แน่นอนมีโอกาสทำการแซงก็ได้ขออย่างเดียวอย่าหมดแรงกันแล้วกัน
เอาแล้วโดนยืดออกไปแล้วตอนนี้ผาพงศ์สมสวัสดิ์โดนยืดออกไปโดนยืดออกไปแล้วได้ไหนได้ไหนที่แล้วแต่ละรีบปัดรีบปัดรีบปัดแล้วดูดู ดูไปดูเข้าไปได้ไหนได้ไหนแล้วแตะเข้าไปอยู่ในที่เปลี่ยนเข้าไปเปลี่ยนเข้าไป
ยังไม่ได้สำหรับไอ้หัวโตกับช่างในประเทศไทยกับช่างประเทืองมอเตอร์จากโคอามาใส่โค้งสี่ในช่วงยกสุดยอดครับมีแรงเท่าไหร่ปิดเข้าไปครับปิดเข้าไปยายเบรกสะบัดพัดเล็กเย็นหลุดขึ้นตะลุกเขาหักสลักหายกันแล้วกัน
เอาแล้วมาดูกลุ่มหลังครับตรงตรงตรงมือเปลี่ยนกับแต่ละตำบลตรงตรงตรงมือมาแล้วเจ็ดแปดแต่ละตำบลมาแล้วเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดแต่ละตำบลเดินเบียดเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปเอาแล้วตำบลไม่ยอมตำบลไม่ยอมเบียดเข้าไปตำบลเบียดในเบียดในเบียดในแต่แต่แล้วขึ้นในแล้วขึ้นแล้วขึ้นมา
ขึ้นแล้วแสงสารรัฐเพิ่มบุญจากน้องโบจากสมุทรสาครขึ้นไปอย่างเป็นผลสำเร็จแหมสะดุดไปล้มซะไม่งั้นสนุกมันมันเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับยศพลทรงหมู่
เอาแล้วตอนนี้ผู้นำวัฒนการยาหมายเลขยี่สิบสองนำยาวมาผานุพงศ์ยังไม่ลดละจากประเทืองมอเตอร์ยังไม่ลดละเอาไล่เข้าไปที่เอาแล้วเก้าสิบสามวันนี้มาดีมาดีนะครับออกไปนำแตอนนี้ตกมาเป็นที่สองแล้วโดนวัฒนายืดออกไปด้วยวัฒนายืดออกไปเอาแล้ววัฒนายาวเข้าไป
วันนี้วันนี้นะครับปราโมทธนพุทธิพงศ์หรือน้องบอลเบอร์สิบแปดไม่ได้มีเสียงเลยนะครับ <laughs> วันนี้เสียงตกเต่าด้วยเงียบเลย <laughs> แหมไม่มีได้ลุ้นเลยจากน้องออนเนี่ยเป็นฝีไม้ลายมือดีวันนี้ต้องช็อตอะไรสักอย่างหนึ่งวันนี้เฉาก๊วยได้ออกฤทธิ์กันวันนี้ออกฤทธิ์กับผักกาดดองครับ
เอาแล้วครับเราต้องไปลุ้นกับหมายเลขตองเจ็ดเป็นเพชรยุทธกิจขึ้นไปไล่หมายเลขหนึ่งนะทุนเยี่ยมดีจากเจริญสมบัติชุมแพ
โอ้โห เดี๋ยวป้ายบอกรอบขึ้นเดี๋ยวก็รู้นะครับสนามของเรานั้นเกือบกิโลเลยทีเดียวสนุกสนานครับที่อยู่ด้านถนนนะครับเข้ามาด้านในเลยนะครับเราจอดฟรีดูฟรีครับ มีห้องน้ำให้ฟรีด้วยนะครับเชิญเลยนะครับเชิญได้เลยนะครับไม่เก็บตังค์นะครับถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วเข้ามาภายในสนามนะครับกลางถนนอันตรายมากๆเลยทีเดียวนะครับ
เอาละครับเราต้องไปลุ้นอีกทีกับหมายเลขตองเจ็ดตอนนี้ไล่เข้าไปแล้วด้วยเป็นเพชรยุทธกิจจากพีเอสผู้ลูกทีมพรสวรรค์เชียงใหม่มีบอลระยองไล่หมายเลขหนึ่งนักฟุตบอลดีจากเจริญสมบัติชุมแพแล้วไล่เข้าไปได้ด้วยไล่เข้าไปได้ด้วยเอาละครับ เค แอล เอ็กซ์ ของนักฟุตบอลดีจากเจริญสมบัติชุมแพจะหนีได้หรือเปล่าจะหนีได้หรือเปล่า
เอา เอาแล้วเริ่มใกล้เข้ามาแล้วเริ่มบี้เข้ามาแล้วไอ้นี่ไอ้หนุ่มร้อนช้าได้ไงจะใช้เครื่องดีเซลหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้โห เอาโป้เข้าไปเอาเหมือนกันนะครับลูกต่อไปนะครับไปเข้าเกตตั้นเลยนะครับ
เอาเลยครับแล้วจับคู่อีกหนึ่งคู่อภิวัฒน์จันฉายจับคู่กับหมายเลขสิบรายุเตสันเทียจากลูกลึกเอกน้ำลึกคอสวดยนต์พระเอกยาสกิเอฟพีแบตเตอรี่บิ๊กสเปย์เอาเลยครับจะเข้าไปแตะง่ายหรือเปล่าไล่เข้าไปเบียดเข้าไปแล้วนะครับอภิวัฒน์จันฉายเริ่มจะออกอาการแผ่วให้เห็นด้วยอภิวัฒน์จันฉายจะเริ่มแผ่วให้เห็นนะครับถ้าแผ่วให้เห็นแผ่วแบบนี้จะโดนรายุเตสันเทียด้วยเอาเลยครับต้องไปดูนะครับว่าจะโดนหรือเปล่า
ป้ายบอกรอบของเรายังไม่ขึ้นมานะครับวันนี้เราขอบคุณยาซากิครับน้ำยาซุปเปอร์ติดหอสวัสดีอริยาบริการพีเอสฟูดค่ายดาววันบีบอยระยองอูแรงการจ้างกุศลคนกีเปียสปีเขาใหญ่พีเกไรแต่งรวมทั้งเจริญสมบัติชุมแพ
และรวมไปถึงกระทิงแดงที่จูด้วย
ครับวันนี้มีโอกาสได้มาเปิดบูธของเราเดี๋ยวช่วงพักก็ให้เขาโชว์ไปเลยดีกว่า
จี ทูนะครับ เออ
นะครับได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่ชมผ่านทางเฟซบุ๊กที่สุขไม่ได้จบแล้วก็อีกหลายๆเฟซบุ๊กนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วฝากข่าวไปด้วยเก้าและสิบมีนาคมเราเจอกันที่นี่กับชิงแชมป์สองพันสิบเก้าสนามที่หนึ่ง
ป้ายบอกรอบขึ้นแล้วแต่ วันนี้เดี๋ยวเจอช่างหมานจากปราจีนบุรีบ้างในเบอร์ยี่สิบสองด้วย ทุกคนครับเดี๋ยวก็รู้นะครับ
เอาละครับก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับสำหรับหมายเลขตองเจ็ดอย่างเพนเพชรยุทธกิจจากพีเอสฟู้ดบีบอยระยองนะครับยังเป็นนักธุรกิจที่หมายเลขหนึ่งที่ขึ้นมาอยู่ตำแหน่งที่สามอยู่ตอนนี้จากเจริญสมบัติทุกแพ้
อ่าวันนี้ช่างรวยสะดุดหน่อยนะช่างรวยยุทธยาสะดุดเล็กน้อยนะครับ อ๋อตอนนี้ก็ทศพลสมุก็มีโอกาสได้ลงไปตรงโค้งโน้นก็เลยมีโอกาสไม่มีการเสี่ยงกันนะครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับรอบสุดท้ายแล้ว
อ่า แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับเจ้าหน้าวัฒนกัลยานะครับที่นำออกมาเปิดยาวๆตอนนี้นะครับทิ้งหมายเลขเก้าสิบสามอย่างผาเดชเสมเพียรไปประมาณสี่สิบเมตรได้ตอนนี้นะครับเอาแล้วเข้าเส้นไปเรียบร้อยเป็นหมายเลขยี่สิบสองนะครับวัฒนกัลยาอันดับที่หนึ่งแล้วก็ที่สองเป็นเก้าสิบสามผาเดชผานุพงศ์สมสวัสดิ์ที่สามเป็นหมายเลขหนึ่งณัฐวุฒิเดชดีที่